บทที่ สี่สิบเอ็ด ปลดปล่อยสู่อิสระ น้ำเก่งยุ้ยเต่าสถานใจบุกมีผิดตนเองยังไม่อาจตายนี่โลหิตของบิดามารดาไม่ทันชำระล้างบัญชีที่สิทธิ์ในสหพันธ์ถูกทำลายไม่ทันทวงถาม พระคุณของสองจอมกระบี่เมฆพลิ้วยังไม่ได้ทดแทนหากแม้นตายไปนับเป็นที่ผิดหวังต่อผู้ยังมีชีวิตและมิอาจแบกหน้าไปพบผู้ตาย อีกประการตนเองได้รับปาฏิหาริย์ล้ำฟ้าเป็นศิษย์เพียงคนเดียวของวังปาฏิหาริย์ คำร้านวาสนาที่ฟ้าประทานให้ ใช้ได้เหมาะสมยิ่งตนเองไม่อาจตาย ไม่อาจตายเด็ดขาดแต่ชมสครานผมขาวถูกซื้อแปรเมื่อครั้งมีชีวิตจองจำไว้หากปลดปล่อยออกมา วงนักเลงจะประสบมหาภัย แล้วตนเองในเลยไปพบวิญญาณศักดิ์สิทธิ์บนสวงสวรรค์ของซือแปรได้ เสื้อขาวหน้ากากทารก เห็นน้ำเก่งวิเต่าเงียบงันไม่กล่าววาจา จึงเอ่ยสืบต่อท่านนับเป็นผู้ชาญฉลาด อย่าได้ตัดสินใจด้วยอารมณ์ดื้อรั้น ไม่เกิดประโยชน์ใดเลยน้ำเก่งวิเต่าคบคิดอย่างรวดเร็วสถานการณ์คุกคามถึงปานนี้ มิสู้ปลดปล่อยฝ่ายตรงข้ามออกมาก่อนจากนั้นหาทางกำจัดไปแต่ เสื้อขาวหน้ากากทารกหาใช่ชนชาวธรรมะ หากทลายค่ายกลให้ฝ่ายตรงข้ามพลันลงมือ ตนนอกจากต้องตายเปล่าแล้วยังเป็นการเพาะเพศภัยให้กับวงนักเลง พอได้คิดจึงตัดใจกล่าวว่าทำไม่ได้ เสื้อขาวหน้ากากทารกแผดเสียงโฮโร่กล่าวว่า เราสามารถทำลายพลังฝีมือของท่านทำร้ายสองตาท่านบอดสนิทปล่อยให้ท่านลำเค็ญไปชั่วชีวิตนำเก่งวิเต่าสถานใจอย่างรุนแรงนี่นับว่าน่าหวาดหวั่นกว่าความตายอีกและฝ่ายตรงข้ามลงมือได้จริงๆ แต่ด้วยอุปนิสัยดื้อรั้นทะนงนำเก่งวิเต่าขบกรามแนบแน่นกล่าวว่าท่านใหญ่ไม่กล่าวให้ทารุณอำมหิตกว่านี้ ข้าพเจ้าไม่เคยยอมสยบต่อคำข่มขู่มาก่อน ท่านยโสพยองยิ่งฮะบอกกล่าวโดยเปิดเผยมารดาเราตอนถูกปีศาจเฒ่าปาฏิหาริย์จองจำเรายังอยู่ในวัยเยาว์รับการเคี่ยวเข็ญทรมานจึงเจริญเติบโตใหญ่ได้ หลายสิบปีมานี้ เพื่อช่วยเหลือมารดาได้ทุ่มเทความพยายามทั้งมวล ดังนั้นเราจะไม่คำนึงถึงวิธีการใดๆเพียงต้องการสมความมุ่งหมาย ในตำใต้ผู้ใดไม่ต้องการบิดามารดาเปลี่ยนเป็นท่านจะทำอย่างไรนำเก่งยุ้ยเต่าจิตใจหวั่นไหว นี่นับเป็นความรู้สึกของคนทั่วไปแต่ก็สวนคำว่า ข้าพเจ้าขอกล่าวตรงๆมารดาท่านวันใดพอหลุดจากที่คุมขังน่ากลัวต้องมีผู้ไร้ความผิดประสบเคราะห์กรรมมากมายกายกองไม่เป็นเช่นนั้นเด็ดขาด วาจานี้เชื่อถือได้หรือเรารับรองว่าจะทวงถามบัญชีกับผู้เฒ่าปาฏิหาริย์เพียงผู้เดียว นำเก่งวิเต่าต้องคบคิดใคร่ครวญแล้วกล่าวว่าผู้เฒ่าปาฏิหาริย์สูงวัยกว่าร้อยปี หากเสียชีวิตไปแล้วเล่ามันย่อมมีทายาทอยู่หากแม้นไม่มีเล่า เราจะโบยซากศพนำเก่งวิเต่าสยิวกายอย่างหนาวเหน็บกล่าวว่าผู้เฒ่าปาฏิหาริย์ยึดมั่นในคุณธรรม พฤติการที่กระทำไปเพียงเพื่อเคารพเหตุผลยุติธรรมของฟ้ามุ่งหวังให้มัคคาบูเที่ยงธรรมหกปากกักกันผู้คนเป็นเวลาหลายสิบปีนับว่าสูญเสียมโนธรรมไปแล้วมารดาท่านก่อมหันตภัยแก่มวลสิ่งมีชีวิตมีแต่ทำเยี่ยงนี้จึงจะสยบนางไว้เอาเถอะวาจาไร้สาระอย่าได้กล่าว ท่านที่แท้จะรับปากตกลงหรือไม่ข้าพเจ้าต้องการ ข้าพเจ้าต้องการทราบว่าหลังจากเสร็จสิ้นเรื่องราวแล้วท่านจะจัดการกับข้าพเจ้าอย่างไร เสือขาวหน้ากากทารกกล่าวโดยไม่ขบคิดว่า ตบคลายจุดให้ท่านเป็นอิสระปลดปล่อยท่านไปได้ตามสะดวกท่านมีเกรงว่าข้าพเจ้าจะวกกลับมาทวงถามบัญชีหรือ ฮ่าฮ่าฮ่าเรายามประนามคุณธรรมตลอดมา แต่เห็นแก่วาจาท่านประโยคนี้ เราจะไม่กลับคืนคำเด็ดขาดเรื่องภายหลังค่อยว่ากล่าวกันในภายหลัง ข้าพเจ้ามีเงื่อนไขข้ออื่นเสือขาวหน้ากากทารกถามว่าเงื่อนไขใดมารดาท่านหลังจากเป็นอิสระสมควรใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างสุขสงบอย่าได้คิดล้างแค้นทวงถามบัญชี ข้อนี้กระทำไม่ได้ความแค้นที่สะสมมาหลายสิบปี ในเลยคลี่คลายโดยง่ายได้ได้ หากชั่วชีวิตของนางนี้มีอาจได้รับอิสระเล่าเสือขาวหน้ากากทารกขู่คำรามว่าต้องได้คือวันนี้เองท่านคิดว่าข้าพเจ้าเตรียมรับปากตกลงหรือจะอย่างไรท่านมีอาจไม่รับปากนำเก่งยุ้ยเต่าคบคิดขึ้น แล้วกันไปเถอะตนเองเป็นทายาทวังปาฏิหาริย์ขออริบาดหมางนี้สมควรแบกรับไว้บัดนี้จะส่งเสริมให้มันสองแม่ลูกพบหน้ากัน แล้วค่อยคิดหาหนทางแก้ไขภายหลังดังนั้นกล่าวว่าข้าพเจ้ามีวาจาขอระบุบอกหากมารดาท่านหลุดพ้นจากการกักกัน นิสัยใจคอยังไม่แปลเปลี่ยนไล่ล่าฆ่าคนที่ไร้ความผิดข้าพเจ้าจะหาหนทางฆ่ากลุ่มตัวมากักกันต่อไปนั่นเป็นเรื่องของท่านข้าพเจ้ารับปาก พวกเราจะดำเนินการทันทีท่านยังไม่คลายจุดให้กับข้าพเจ้าเรารับปากท่านว่าหลังจากเสร็จสิ้นเรื่องราวจะตบคลายจุดให้ท่านกล่าวจบคำมีพระร่างนำเก๋งวิเต่าขึ้น วิ่งปราดปราดไป ยังห่วงซุยหลังมหึมาชั่วพริบตามาถึงนอกขบวนค่ายกลที่ก่อสร้างอยู่หน้าห่วงซุย และเห็นชมสครานผมขาวนั่งอยู่บนห่วงซุย แผดหัวโร่ดังสนั่นบันไหวกล่าวว่าหนูเอ๋ยสำเร็จหรือไม่ มารดามันรับปากแล้วฮ่าฮ่าหนูเอ๋ยจะยอดเยี่ยมนักเสือขาวหน้ากากทารกกล่าวกับน้ำเก่งวิเตาว่า ท่านชายปากชี้แจงแนะนำเราจะพาท่านเข้าไป นำเก่งวิเตา ลอบอธิษฐาน บอกกล่าวต่อเสือแปดตลบหนึ่ง จากนั้นชี้แจงวิธีเข้าสู่ค่ายกลในสายตาของผู้ไม่ได้ศึกษาค้นคว้า ขบวนค่ายกลเล็กๆนี้มีผิดแผกไปจากกำแพงเหล็ก แต่สำหรับกับผู้รอบรู้เป็นเพียงกองหินที่ไร้ความหมายลดซ้ายเลี้ยวขวารุดหน้าถอยหลังอยู่ชั่วขณะ ก็มาถึงหน้าห่วงซุยได้เสื้อขาวหน้ากากทารกวางร่างนำเก่งวิเตาลงคุกเข่าโครมลงบนพื้นดินกล่าวเสียงสั่นสะท้านมารดาหลายสิบปีมาแล้วที่เราสองถูกกางกั้นไม่ให้อยู่ร่วมรวมกันชมสคลานผมขาวยื่นมือลูบคลำศีรษะเสื้อขาวหน้ากากทารกกล่าวว่าคิดไม่ถึงว่ามารดาจะได้รับอิสรภาพ หนูเอ๋ยลุกขึ้นมาเสื้อขาวหน้ากากทารกพุนลุกขึ้นมาครากรนำเก่งวิเต่าพบผ่านชมสครานผมขาวในเวลาค่ำคืนและระยะห่างจากกันบัดนี้เป็นยามที่ว่าทั้งมาถึงใกล้กายเห็นนางได้ชัดตาขึ้นนางอสูรนี้ ผมเผ้าขาวโพลน แต่วงหน้าคล้ายกับดารุณีแรกรุ่นเพียงแต่พอประสานศพกับประกายตาที่เขียวปัดของนางอดสันสยิวในใจไม่ได้ ทันใดเสือขาวหน้ากากทารกเพ่งมองไปที่ไกลตากล่าวว่ามารดาคล้ายกับมีหน่วยลาดตระเวนของพรรคมังกรทองไกลใกล้มาอย่าไปสนใจพวกมันเสือขาวหน้ากากทารกกล่าวว่า พรรคมังกรทองเคยส่งบัณฑิตมือปีศาจมาตกลงเงื่อนไขกับมารดาบอกว่าจะหาทางช่วยท่านให้ผู้เฒ่าหลุดพ้นจากที่กักกันแต่มารดาต้องเป็นองครักษ์เทพเจ้าพวกมันดังนั้นพวกเราสมควรเร้นกายสักคราวจะได้ให้พวกมันเห็นว่าผู้บุตรเข้ามาอยู่ร่วมกับท่านได้แล้วตกเราเราเข้าสู่หลุมฝังศพเถอะนำเก่งวิเต่าก็ถูกนำพาเข้าสู่หลุมฝังศพสภาพการแต่งกายในหลุมฝังศพ ล้วนเหนือความคาดหมาย และเห็นประกายอัญมณีแพรวพรายสันนิษฐานว่านี่คงเป็นวังใต้ดินฝังซากศพเศรษฐีรุ่มรวยหรือคุณนางใหญ่แต่อาหารการกินจะได้จากที่ใดนับเป็นที่น่าสงสัยนักเสือขาวหน้ากากทารกเพิ่งเข้ามาเป็นคนแรกจึงกล่าวอย่างตื่นเต้นว่ามารดาสถานที่นี้ยังไม่เลวชมสครานผมขาวสุดนั่งลงบนเก้าอี้กล่าวว่าหนูเอ๋ยเจ้าก็ถือกำเนิดขึ้นในที่นี้เองนำเก่งยุเต่าอาศัยวาจานี้คาดคำนวณได้ว่าฮวงซุยโบราณนี้ความจริงถูกชมสครานผมขาวยึดเป็นรังที่อาศัยสือแปก็ตั้งขบวนค่ายกลที่รอบนอกกักกันนางไว้ภายในเสือขาวหน้ากากทารกถามว่ามารดา พวกเราเมื่อใดจึงจะจากไปพวกเราจะไม่ไปจากที่นี้ขอเพียงทราบวิธีเข้าออกค่ายกลนี้ยายไม่ใช่เป็นที่อาศัยอันประเสริฐขบวนค่ายกลกลับกลายเป็นกำแพงป้องกันฮวงซุยโบราณนี้ฮ่าฮ่านำเก่งวิเต่า อดถามอย่างสงสัยใครอยากรู้มิได้ ฮวงซุยนี้ถูกขบวนค่ายกลก่อรายล้อมมิทราบได้รับอาหารจากที่ใดเสือขาวหน้ากากทารกกล่าวว่าที่นี้มีน้ำบาดาลเห็ดงอกเงยใช้ดื่มกินประทังชีวิตอาหารและข้าวของอื่นสามารถโยนฟ้าอากาศเข้ามานำเก่งวิเต่าเพิ่งนึกได้ว่า ค่ายคูประตูกลสยบแต่ผู้คน ไม่อาจขวางกั้นสิ่งของชมสครานผมขาวปลายตามองนำเก่งวิเต่าอย่างเย็นชากล่าวว่าทารกนี้มิยินยอมทำตามคำข้อขอร้องแรกเริ่มของมารดาบุตรเราคิดจัดการกับมันอย่างไร ปลดปล่อยมันไปอะไรปลดปล่อยมันหรือถูกแล้วบุตรรับปากตกลงกับมันแล้วโชมสครานผมขาวกล่าวว่าบุตรเราไปฝึกนิสัยลั่นปากแล้วต้องทำตามตั้งแต่เมื่อใดสำหรับกับมันผู้บุตรจัดอยู่เหนือกฎเกณฑ์อย่างนั้นความลับในที่นี้ยังไม่ใช่ถูกแพร่งพรายไปหรือผู้บุตรเชื่อมันในอุปนิสัยมันน่ากลัวถูกแพร่งพรายไป เอาเถอะวันนี้เราสองแม่ลูกเพิ่งได้อยู่ร่วม ก็จะคล้อยตามเจ้าครั้งหนึ่ง เสือขาวทารกนำพาน้ำเก่งวิเต่าออกจากวงซุยกวาดสายตาไปเบื้องนอกจนแน่ใจว่าไม่มีผู้คนใดปะปนอยู่จึงตบคลายจุดให้กับน้ำเก่งวิเต่าน้ำเก่งวิเต่าเคลื่อนไหวได้เป็นปกติทันทียืดกายขึ้นกล่าวว่าท่านมีเกรงว่าข้าพเจ้าจะลงมือบ้างหรือ เราทราบดีว่าท่านไม่ทำเช่นนั้นไม่แน่นักอาจบางที ท่านต้องสำนึกเสียใจที่ไม่ได้กำจัดข้าพเจ้าทิ้งไปหากคิดฆ่าท่านเราก็ลงมือไปนานแล้วพอท่านฆ่าข้าพเจ้ามิทราบท่านจะออกจากค่ายอย่างไร ฮ่าฮ่าท่านที่นับถือเสือขาวหน้ากากทารกมิใช่มีชื่อเสียงด้วยโชคช่วยคำนวณพลังฝีมือท่านเนื้อล้ำกว่าขั้นหนึ่งคำนวณภูมิปัญญาอายุท่านยังอ่อนเยาว์ขณะที่เข้าสู่ค่ายกลเราทิ้งรหัสไว้ทุกฝีก้าวตอนนี้เข้าออกได้ตามใจนึกแล้วนำเก่งยุเต่านับถือเลื่อมใสในฝีมือนี้ของฝ่ายตรงข้ามนักเสือขาวถักหน้ากากทารกเอ่ยสืบต่อพวกเราทั้งสองฝ่ายปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาแล้ว ท่านเชิญตามสะดวกนำเก่งวิเต่าคบคิดอย่างรวดเร็วตอนนี้สมควรระบุบอกศักดิ์ศรีตัวเองสาสางข้อริบาดหมางนี้เลยหรือไม่แต่แล้วฉกคิดขึ้นสื่อแปดถึงแก่กรรมแล้วซากสังขารอยู่ในวังห่วงห้ามก้นหุบเขาประกอบเรื่องชั่วรายีก็ปล่อยให้นางมีชีวิตบั้นปลายโดยสงบเถอะการจองจำหลายสิบปีนับเป็นการลงทัณฑ์ที่สะสมแล้วพอได้คิดจึงกล่าวข้าพเจ้าขอเน้นย้ำวาจาเดิมหวังว่ามารดาท่านจะได้ก่อกรรมทำเข็ญอีกโอกาสหน้าพบกันใหม่กล่าวจบก้าวยาวๆออกจากค่ายกลขณะจะถึงประตูค่ายกลประกายตากวาดมองไปยังป้ายศิลาซึ่งสื่อแปลจารึกอักษรไว้ต้องชะงักเท้าลงอย่างลืมตัว จบบทที่สี่สิบเอ็ด